สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารการเปิดตัว Honda ซี จี หนึ่งสองห้า Ghost จี หนึ่งสองห้า ซี จี หนึ่งสองห้า เอส New สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งเปิดตัวไปกันนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเปิดตัวไปวันที่ สิบสอง กันยานะครับ ก็จะมี สอง สีนะครับเพื่อนๆ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีสีแดงตัดทองนะครับ ฝาครอบด้านข้างจะใช้สีทองนะครับ มีสติกเกอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นใหม่นะครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดทองนะครับ ส่วน ซี จี หนึ่งสองห้า เอส นะครับ ก็จะมีถังสีแดงนะครับ ตัดฝาครอบสีเงินนะครับ ดูหรูหรามากนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดฝาครอบสีน้ำเงินนะครับ ซึ่ง ซี จี หนึ่งสองห้า เอส นะครับ มีราคา สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทไทยครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซี จี หนึ่งสองห้า นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ทั้งฝาครอบและตัวถังนะครับ แล้วก็สีดำทั้งฝาครอบและตัวถังนะครับ ราคานะครับ ราคาไทยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทไทยครับเพื่อนๆ ก็จะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของตัวถังนะครับ ฝาครอบสีทองนะครับ แล้วก็แผ่นกันความร้อนที่ท่อสีทองนะครับ นะครับ ก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวันที่ สิบสอง กันยาที่ผ่านมานั่นเอง แอดก็ได้เอาข่าวนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับ พร้อมวิดีโอการเปิดตัวที่เพื่อนๆได้ชมกันอยู่ณตอนนี้นะครับ ราคาปากีสถานจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย พี เค อาร์ นะครับ หรือถ้าแอดนะครับแปลเป็นไทยแล้วราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ให้เดาครับเพื่อนๆ ให้เดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ที่ สามหมื่นหกพันสามบาทจุดแปดห้า บาทไทยนะครับ โอ้โห คือราคาแบบ โอ้ ถ้าบวกการนำเข้านะ แล้วก็บวกกำไรนะแบบแหม Honda นะ สนใจอ่ะเขาเรียกว่า เขาเรียกนะ เอาใจ อ่า แฟนๆ ซี จี หรือว่าแฟนๆ ที่ชื่นชอบรถคลาสสิกนะ แบบว่าคนไทยเรานะครับ แบบว่าใส่ใจแบบบ้านเราสักนิดนึงนะ เอามันเข้ามาขายนะ ผมว่าราคาจะอยู่ประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับ จับต้องได้แน่นอน ซื้อมาพร้อมขี่ครับเพื่อนๆ นะ โช้คเงาๆ บังโคลนเงาๆ กับเครื่องยนต์ที่พัฒนาใหม่นะ โอ้ย นะครับ มีเครื่องยนต์ สองร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ โอ เอช วี นะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ นะครับผม โอ้ นะความจุถัง สอง ลิตรนะครับ สวิงอาร์มนะโช้คหน้าโช้คหลังล้อคือแบบ นึกถึงสมัยก่อนที่เขา Honda เขาเปิดตัวรุ่นนี้ในไทยนะครับ ซึ่ง นะยกมาอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งแบบ นะก็ลุ้นๆนะอยากจะ ให้เพื่อนๆนะนำเสนอกันไปที่ Honda Thailand นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ เผื่อเขาจะ นำไปพิจารณานะครับ อาจจะ ผลิตอะไรนะ ประกอบในประเทศไทยไปเลยนะครับ แล้วก็ปรับปรุงค่าไอเสียให้มันผ่านมาตรฐานกันไปเลยใช้หัวฉีด นะครับเนี่ยแหละมันก็คือความฝันเล็กๆนะครับของ เราเพื่อนๆแฟนๆนะครับ ชาวถังหน้านะไม่ว่าจะเป็น Honda Kawasaki Suzuki นะครับ ผมก็สาวก Suzuki นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้า ซี จี ตัวนี้เข้ามานะ ผมก็เล่นด้วยเหมือนกันนะครับ กับราคา สี่ห้าหมื่น บาทไทยแล้วซื้อมาแบบ แอดมองว่าเปลี่ยนท่ออย่างเดียวเลย เปลี่ยนท่ออย่างเดียวเลย เป็นท่อเมกะโฟน ท่อโข่งอะท่อโทรโข่งที่แอดแปลมามันคือท่อโทรโข่ง นะครับ จบเลยใบเดียว นะ แล้วก็กระจกเงาเงา นะ กระจกเงาเงานะครับ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไฟหลังนะ เอาเป็นแบบเงาแบบดั้งเดิมไปเลยนะครับ จบเลย นะ ขี่ไปไหนหล่อแน่นอนนะครับ กับราคา ที่ยังไม่รวมภาษีนะครับนำเข้านะครับ ราคาที่แปลงค่าเงินปากีสถาน สามหมื่นหกพัน สามบาทจุดแปดห้า บาทไทย นะครับ แฟนๆทุกท่านนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสาร นะครับ ถังหน้าในตำนานที่ยังคงอยู่ถึงปัจจุบันนะครับ กี่ปีกันแล้วล่ะครับเพื่อนๆนะก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง TikTok Facebook YouTube Thailand Motorcycle News เป็นกำลังใจให้แอดพัฒนาช่องต่อไปในอนาคตกันด้วยนะครับ แอดก็เป็นร้อนในนะทำงานนอนนอนดึกนะ อาจจะพูด เอื่อยพูดอะไรไม่ดีไปหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ